สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับพุทธศิลป์นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของวัดจุฬามณีนะครับผมหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ เป็นพุทธศิลป์หกห้านะครับ รายการพุทธศิลป์หกห้านะครับคือพุทธศิลป์รุ่นสองพุทธศิลป์รุ่นแรกเนี่ยราคาไปไกลมากแล้วนะครับผม พุทธศิลป์รุ่นสองเนี่ยขออนุญาตจะสร้างโดยสมาคมมนุษยศาสนาจารย์ไทยทำออกมาสวยสดงดงามนะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ความงดงามนี่สวยมากองค์นี้เป็น เนื้อลงยา นะครับสองกษัตริย์ นะครับ องค์ก็คือเป็นองค์กระไหลเงินพื้น ทอง นะครับข้างหลังก็จะมี หมายเลขสวยด้วยนะครับห้าสองสอง ห้าสองสองบวกกันก็เป็นเก้า แล้วก็มี laser code ตรงนี้ นะครับ สวยสดงดงาม นะครับพิธีพุทธาภิเษกพิธีพุทธาเทวาภิเษกเนี่ยสองครั้งนะครับผม อย่างนี้พิธีพุทธาเทวาภิเษกสองครั้งเข้มขลังแน่นอนครับผม ท้าวเวสสุวรรณท่านก็เป็นจตุ โลกบาลนะครับที่มีสินทรัพย์มากมายคนจีนเรียกท่านว่าไฉชิงเอียผู้ผีปีศาจเกรงกลัว บูชาท่านไว้แล้วก็ได้แต่โชคลาภนะครับช่วงนี้ นะครับเป็นยุคของท่านนะครับผมเนื่องจาก นะครับช่วงนี้มีภัยพิบัตินะครับคุกคาม เยอะ นะครับทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดภัยน้ำท่วม นะครับสงครามอะไรต่างๆนะครับท่านก็ลงมาช่วยพุทธศาสนิกชน นะครับผู้บูชาท่านก็จะประสบนะครับโชคลาภ นะครับมีคนประสบโชคลาภเยอะแยะนะครับ จาก นะครับรางวัลและลอตเตอรี่ต่างๆผมก็เคยถูกนะครับ ห้อยท้าวเวสท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะครับรุ่น สองหน้านะครับรุ่นแรกนะครับ หมื่นยันพันพระคาถาก็ถูกหวยหลายรอบเลยถูกลอตเตอรี่หลายรอบ นะครับผู้บูชาท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณีก็ถูกเยอะ นะครับเพราะว่าท่าน นะครับลงมาสื่อกับ ท้าวเวสสุวรรณท่านลงมาสื่อกับ นะครับ หลวงพ่ออิฐนะครับผม ก็เลย วัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬามณีก็เลยมี พลังมากมายนะครับองค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมๆ นะ แยกจากชุดกรรมการนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ